สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับคุณวิกรมกรมดิษฐ์กับผมตั้งวงพูดคุยเสวนากัน เรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นระดับโลก เลือกตั้งอเมริกานี่ก็เหลือเพียงแค่10วันนะครับเราจะรู้ว่า Trump หรือ คามาลาแฮร์ริสจะเข้าไปทำเนียบขาว เราจะต้องดูด้วยว่าสงคราม อิสราเอลกับอิหร่านนั้นจะขยายวงแค่ไหนเพราะว่าตั้งแต่เช้าวันนี้เวลาบ้านเรา ก็อิสราเอลก็ถล่ม เอาคืนอิหร่านแล้วครับจะดูที่ว่าจะ ถล่มเพียงเป้าหมายจำเพาะเจาะจงและจะขยายวงหรือว่าจะเพียง สั่งสอนกันครั้งเดียวก็จบ แล้วก็มันก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีการประชุมใหญ่ สุดยอดบริกส์ที่เมืองคาซานของรัสเซียด้วยเราเห็นภาพโอ้โหปูตินเราเห็นสีจิ้นผิงเราเห็นโมดีเราเห็น ผู้นำอิหร่านเราเห็นแม้กระทั่งรัฐมนตรีต่างประเทศไทยก็ไปปรากฏตัวเพราะว่าประกาศชัดเจนว่ามี สมาชิกเขาเรียกเป็น partners ครับเป็น พันธมิตร ใหม่หุ้นส่วนใหม่ไทยเราก็เป็นหนึ่งใน13ประเทศใหม่ของ BRICS ไม่ใช่เป็นสมาชิกเต็มพิกัดเป็นหุ้นส่วนบทบาทของไทยเราในเวทีระหว่างประเทศเราสมัครทาง OECD ทางตะวันตก เราเป็นทั้งสมาชิกของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติแต่ขณะเดียวกันเราก็มาร่วมกับ BRICS ซึ่งมีแกนนำลูกพี่ใหญ่อย่างปูตินสีจิ้นผิงแล้วก็โมดีอินเดียด้วยครับ วันนี้คุณวิกรมบอกว่าจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าจีนกับอินเดียเนี่ยเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดแต่ว่าพอมาอยู่กับ BRICS มาที่รัสเซียโอ้โหจะเรียกว่าจูบปากกันเลยทีเดียวหรืออย่างไรครับสวัสดีครับคุณวิกรมครับ
สวัสดีครับท่านยุนครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณวิกรมติดตามเรื่องของ BRICS แล้วก็ตั้งแต่เช้าเลยนะผมตื่นขึ้นมาอ้าวรบกันอีกแล้วอิสราเอลกับ อิหร่าน เพิ่งเห็น BRICS ที่รัสเซียเขากอดคอรักใคร่กันเหลือเกินระหว่างผู้นำของรัสเซียจีนอินเดียต่างๆแล้วก็เราก็อีก10วันต้องดูว่าที่อเมริกาเขาจะเปลี่ยนผู้นำเขายังไง ทั้งหมดนี้มันคืออะไรครับแล้วก็ถ้าบอกว่าเฮียสีกับเฮียโมดีเนี่ยเขา จูบปากกันเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหม สมาชิกจริงๆอ่ะสมาชิกเต็มๆอ่ะ ไม่ถึงก็บวก5ผู้ก่อตั้งอีกกับอีก49บวกกับซาอุซึ่งก็ยังไม่ได้เต็มแต่ก็เชิญมา
เออ
สมาชิกสมทบเนี่ยหรือสมาชิกที่เขาเรียกเป็น
เออ
partner country ซึ่งรวมทั้งไทยเราเนี่ยมีอีก 13 ก็
เออ อืม
ยังขยายครับขยายอย่างรวดเร็วมีผู้แสดงความสนใจเยอะอีก10กว่า20ประเทศแสดงความสนใจก็ยังอยู่ในคิว
อืม
ล่าสุดข่าวบอกว่าเกาหลีเหนือนะก็สนใจจะเข้า คิมจองอึนเอาล่ะไทยเราเกี่ยวตรงนี้ครับ 13 ประเทศใหม่ที่เพิ่งประกาศในที่ประชุมสุดยอดของบริกส์ที่รัสเซียเนี่ย คือประเทศไทยเราด้วยหนึ่งนะเขาว่าตามตัวอักษรเนี่ย แอลจีเรีย เบลารุส โบลิเวีย คิวบา อินโดนีเซีย คาซัคสถานมาเลเซีย
อืม
ไนจีเรีย thailand
อืม
ตุรกี อูกันดา อุซเบกิสถาน เวียดนาม ฉะนั้นจากอาเซียนอย่างเดียวมี 4 ประเทศนะ มีไทย มีเวียดนาม มีมาเลเซีย มีอินโดนีเซีย นอกนั้นโน่นเลย คิวบาก็มา ตะวันออกกลางก็มี แอฟริกาก็มี ดังนั้นบริกส์เนี่ยจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว
อืม
แต่ผมสนใจเป็นพิเศษเนี่ย
อืม
คุณวิกรมต้องวิเคราะห์หน่อยอินเดียคบทั้งทางฝั่งบริกส์ซึ่งมีตัวเฮียคือ เฮียสีจิ้นผิงกับปูตินเนี่ยก็ฝั่งนี้ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอินเดียก็ไปร่วมกับตะวันตกนะควอด
อืม
ควอดเนี่ยคือ4ประเทศมีอเมริกา
อืม
มีอินเดีย มีญี่ปุ่น และมีออสเตรเลีย เอ้ย
อืม
ทำไมอินเดียเขาคบได้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย แล้วจีนไว้ใจอินเดียเหรอแล้วอเมริกาไว้ใจอินเดียได้เหรออ่ะ
อืม อืมอืม
อันนี้มันทำไมเขาจึงเก่งกว่าคนอื่นเนี่ย
อืมคือคุณที่ชัยเห็นไหม คนอินเดียเนี่ยภาษา ราชการของเขาเนี่ยภาษาอังกฤษใช่ไหม
อืม
เออ แล้วคนอินเดียเนี่ย
อืม
แกก็กินขนมปังมาเป็นร้อยปีนะ
เออ
แล้วก็กินเนยมา
เนย
เออไอคนที่มันกินเนยกับขนมปังนะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะกินน้ำชาเนี่ยมันก็ยัง คุยกันง่ายกว่าพวกกินข้าวต้มกับตะเกียบ
เหรอ
นะ กับขนมปัง
เออเอ้ยนี่เอาอาหารมาวัดกันเลยแล้วเนี่ยอืม
เออเอาก็ใช่หรือเปล่าคุณวิชัยคิดว่าคุณวิชัยเนี่ยมันตั้งอยู่บนโต๊ะนะ
อืม อืมอืม
กินอาหารด้วยกันเนี่ยถ้ามันกินอะไรที่มันคล้ายคลึงกันมากเนี่ยมันจะคุยเข้าล็อกกันได้ง่ายกว่าไหม
ใช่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 
เอาถ้าเกิดว่าคุณวิชัยเอาปลาร้าไปตั้งอยู่บนโต๊ะนะก็เอากะปิไปตั้งอยู่บนโต๊ะนะแล้วก็มีอังกฤษมีอเมริกันอะไรไปเนี่ยมันจะคุยกันราบรื่นไหม
เออใช่ใช่ใช่
เออ
อืม
ไออินเดียเนี่ยเขากินพวกนี้มาตั้งหลายปี
อืม
แล้วที่สำคัญคือคนอินเดียเนี่ย สำเนียงอาจจะเป็นคล้ายๆสิงคโปร์นะ
เออ
อังกฤษอะภาคภาษาอังกฤษอะ
อืม
คุณวิชัยนี่มีเพื่อนเป็นแขกเยอะนี่คุณวิชัยนี่จะฟังคนอินเดียคูณภาษาจีนออกเยอะไหมล่ะ มากกว่าผม
อืม
เออเพราะว่าสำเนียง อินเดียนี่ไม่เหมือนกันนะ
เออ
ใช่ไหมแต่อินเดียนี่เก่งนะ
อืม
คุณวิชัยไปมีเพื่อนหรือมีใครที่เป็น คนอินเดียเขียนบทความเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหม
อืม
โอ้โห เขาเรียกว่าเหมือนเขาเขียนภาษาเขาเลยเห็นไหม
ใช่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 
เขาเก่งฉะนั้นวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่าง อินเดียกับตะวันตก
อืม
นะมันก็เข้าง่ายกว่าจีน
อืมอืมอืม
จีนเนี่ยก็หน้าตานะมันก็มีความต่างกับ ทาง พวกฝรั่ง
อ่าฮะ
ใช่ไหมจมูกเราเรียบแบนอินเดียนี่จมูกโด่งเหมือนฝรั่งใช่ไหมมีเขาเหมือนฝรั่งแต่สีทำไม
อืม
คนละสีเท่านั้นเองแล้วพูดภาษาอังกฤษกันได้
อืม เออ
ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ทำให้ พวกฝรั่งกับแขก เข้ากันง่ายกว่าที่จีนเข้ากับฝรั่ง
อืม อืม
อันนั้นข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องของความจำเป็นนะคุณวิชัย
ครับ
คือแขกเนี่ยตอนหลังมาเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาล้าหลังลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีก่อน
อืม
อินเดียกับจีนนี่พอๆกันนะ
เหรออืมอืม
แต่อินเดียมันโตแบบไม่ไปแบบจีนนะจีนโตปีละ 9% ผมว่าอินเดียโตปีละสัก
อืม
2% มั้ง
อืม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 
ฉะนั้น จีนก็ไปไกลละวันนี้ อินเดียนี่กลัวจะตก นะตกรถละ
เหรออืม
วันนี้ไปดูสิโอ้โห คนนะผู้โดยสารนะคุณวิชัยเห็นไหม
อืม
รถไฟเขาเป็นรถไฟอะไรอะวิ่งจุงจังจึงจังถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วคนเขาก็ต้องเดินทางกันเยอะ นะเขาเห็นจีนโอ้โหรถไฟความเร็วสูงตอนนี้มี
อืม อืม
สายทางรถไฟยาวที่สุดในโลกกว่า 70% ของรถไฟความเร็วสูงทั้งโลก
อืมอืม
อินเดียเนี่ยตอนนี้ทนไม่ได้นะ
เออ
ถ้าเกิดว่าปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอินเดียเนี่ยจะล้าหลังลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย
อืม
คราวนี้ทำไมจะต้องมาอาศัยบริดจ์ แล้วอินเดียเริ่มมีความ
เออ
สนใจ
อืม
เพราะว่าก็อาศัย bridge เนี่ยเป็น bridge เป็น bridge นะเป็นสะพาน
อืม อืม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 
เพื่อสร้างความสัมพันธ์ฉะนั้นตรงนี้เป็นเวที
ใช่
ที่เขาจะต้อง จับมือกันอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงคุณวิชัยคิดว่าถ้าอินเดียบอกไม่เอาว่าไม่คุยกับเรือจีนว่าจะอยู่ของว่าเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทำได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ไหม
อืม
ก็เพราะว่าสิ่งที่ วันนี้เขามีก็คือมันเหมือนกันไง
อืม
นะมันถูกกดดันโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่วันนี้ทุกคนกลัวที่สุดคือ
อืม
เรื่องของดอลลาร์
ใช่ใช่
ดอลลาร์เนี่ยคุณวิชัยตอนทีแรกๆเลยนะมันเริ่มต้นมาเนี่ยมันเริ่มมาที่อเมริกา
อืมอืม
บอกเฮ้ยไอ้ที่ลือพิมพ์เงินมานะมันเป็นกระดาษนะ
เออเว้ย
เฮ้ยกระดาษนี่ก็คือเหมือนกับแผ่นโลเนียวนะออกมาแล้วลือก็บอกว่าเป็นธนบัตร
อืม อืม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พวกลือต้องเอาทองมา หรือพิมพ์มา100เหรียญอยู่ก็ต้องเอาทองมูลค่า100เหรียญมาเนี่ยเอามา
อืม
แล้วมาเอามาหรือก็เอามาเก็บไว้ที่นิวยอร์ก
อืม
นะจะได้เป็นที่ทำไมส่วนรวมไอ้นี่เป็นไอเดียอเมริกานะ
อืม เออเว้ย
เสร็จแล้วทำทำทำไปอเมริกาชักขาดดุลนะ เอ๊ะตังมันชักร่อยหรอไปอเมริกาบอกโอเคโอเค ตอนนี้ต่างคนต่างพิมพ์
เออ นั่นก็
อเมริกาก็พิมพ์เข้าไปตอนนี้อเมริกาพิมพ์กระดาษออกมาโดยที่ไม่มีทอง back up เนี่ย ประมาณ10ล้านล้านเหรียญ
โอ้เว้ยเออ
แต่คราวนี้อเมริกาพอ10ล้านล้านเหรียญเนี่ยเป็นกระดาษใช่ไหมเอ๊ะอเมริกาจะทำยังไงวะ
อืมอืม
ไม่งั้นเดี๋ยวค่าเงินอเมริกาก็ร่วงใช่ไหม
ใช่ ใช่
อเมริกาก็ไปคุยกับซาอุ
เออ
บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ท่านคิง
อืม
ซาอุ
อืมอืมอืม
ยังไงยังไงเนี่ยต่อไปนะท่านต้องใช้ การซื้อขาย
อืม
น้ำมันนะ
อืม
ขอให้กำหนดเป็นเงินเหรียญ
อืมอืม
ถ้าอยู่กำหนดเป็นเงินเหรียญเนี่ยนะ
อืม
ไอจะค้ำประกันบัลลังก์ของอยู่ นะไม่ให้ใครมาแตะไม่ให้ใครมาลุกลาน
ว้าว เออเออเออ
นะบัลลังก์ของ นะ
อืม
กษัตริย์ซาอุ
อืมอืม
นะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่ตั้ง40กว่าปีมาแล้ว
อืมอืมอืม
อเมริกันก็ใช้ น้ำมันเนี่ยซื้อขายเป็นดอลลาร์คนก็มองโอ้
เออ
ทุกอย่างจะต้องซื้อในเงินดอลลาร์เอางั้นเงินดอลลาร์มีค่า ไอ้ที่อเมริกันก็พิมพ์ไปเลย <laughs> พิมพ์เป็นกระดาษออกมา
เออเว้ย
คุณสุวิชัยเคยรู้สึกไหมว่าผมเนี่ยตอนนั้นผมก็ดูเนี่ยเอ๊ะบิลเกตนี่มันเป็นคนรวยที่สุดในโลกนะ
ใช่
ตอนนั้นมูลค่าทรัพย์สินของบิลเกตที่บอกว่ารวยที่สุดในโลกมีประมาณสัก60,000
อืม
ล้านนะ
เออ
เอ๊ะแต่ตอนหลังทำไมมันโดดขึ้นไปเป็นตั้ง 2,000 ล้านนะไอ้200,000 ล้าน
สงสัยนะเพราะอะไรเออเกิดอะไรขึ้น
ก็เพราะว่าไอ้เงิน10 ล้านล้านเนี่ย มันอัดฉีดเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอเมริกา
อืม ว่า
แล้วโดยเฉพาะตลาดหลักทรัพย์
อืม
คนก็ซื้อเล่นตลาดหลักทรัพย์เพราะว่ามีกระดาษเล่นไงธนบัตรอเมริกามาเล่นฉะนั้น
อืม
มูลค่าตลาดอเมริกาก็สูง
อืม
ตอนนี้ก็มีคนกังวลนะว่าไอ้มูลค่า ตลาดในอเมริกาเนี่ยมันมาจากกระดาษเปล่าๆมันกลวง
ใช่ กงเต็ก
คนนี้เขา
กงเต็กคุณวิกรมเรียกเขากงเต็กเลยเหรอแต่
เอ้ยมันไม่รู้ก็มันก็เอาใช่ไหมถ้าเกิดผมก็เอาแบงก์กงเต็กมาเล่นนะของปู่สมัยก่อนนะเป็นถังๆเลยนะ
นั่นมันกงเต็กจริงแต่ว่านี่ดอลลาร์ถ้ามีคนให้ดอลลาร์คุณวิกรมคุณก็เอาไหมล่ะตอนเนี้ย
แน่นอนยังใช้กันได้แต่
อ่า
ในอนาคตนะ
อนาคตกี่ปี
อนาคตเนี่ย
ปีกี่ปีอนาคตข้างหน้ากี่ปี
ผมคิดว่าถ้ายิ่ง Trump มานะ
อืม
มันยิ่งเร็วนะ
โอ้
เพราะ Trump เนี่ยไปขยายไอ้งบประมาณกลาโหมก็ดีไป ไอ้ภาษีนำเข้าก็ดีเพราะว่าไอ้ตัวนั้นเป็นตัวสร้างต้นทุนไง
อืม ใช่
ฉะนั้นผมก็เลยมามองว่าวันเนี้ยไอ้เงินดอลลาร์เนี่ยมันกำลังจะทำไมหมด ความขลัง เมื่อหมดความขลังเนี่ยไอ้ทองเนี่ย มันก็มีน้ำหนักมากกว่าดอลลาร์ฉะนั้นพวกบริกส์พวกเนี้ยเขาก็
อืม
เอาเริ่มมาจากรัสเซีย
อืม
รัสเซียเนี่ยตอนนั้นเขามี ไปถือธนบัตรอเมริกาไว้ประมาณสัก600,000 ล้าน
อืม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 
300,000 ล้านนี่ถูกยึดไป
เออ
อีก300,000 ล้านอีกก็เอามาเปลี่ยนเป็นทองไปเกลี้ยงเลย
อืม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 
จีนเนี่ยไปถือธนบัตรอเมริกาไว้แต่เดิมเนี่ยประมาณ 1.5 ล้านล้าน
ครับอืม
ตอนหลังก็เอาไอ้ 1.5 ล้านล้านนี่มาเปลี่ยนเป็นทองตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเหลือสักไม่ถึงครึ่งหนึ่งละ
อืม
สักน่าจะ700,000 ล้านเหรียญเนี่ยที่ยังเป็นเงินนะสกุลดอลลาร์แต่นอกนั้นเป็นทองหมดเลย
อืม เออ
อินเดียก็เหมือนกันพวกนี้ ซาอุใครต่อใครตอนนี้รวมหัวกัน เปลี่ยนเป็นทองฉะนั้นพอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมามันก็เกิดเป็นพลัง
ใช่ อืมอืมอืม
ว่าเฮ้ยไอ้เงินที่เขาจะถือกันเนี่ยมันไม่ใช่ดอลลาร์แล้วนะ
ไม่ใช่ละ
มันค่อยๆหายหายหายไปเป็นทองและที่สำคัญก็คือว่าจีนซื้อน้ำมันกับรัสเซียก็นะเป็นเงินรัสเซียรัสเซียจะซื้อของจากจีนก็เป็นเงินจีน
อืม
เห็นไหมอันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า มัน flexible มากกว่าแล้วมันตรงมากกว่า ฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้น หลังจากที่บริกเนี่ย
อืมอืม
เกิดใหญ่โตใหญ่โตใหญ่โตขึ้นมามากๆหนึ่ง มูลค่าของเงินดอลลาร์เนี่ยจะตกอย่างฮวบฮาบ
อืม
สองอิทธิพลของบริกเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ย นะก็จะมาหันมาถือทองหันมาค้าขายกันอยู่ในกลุ่มของประเทศบริก
อืมอืม
เห็นไหมฉะนั้นวันนี้เมื่อมันเป็นอย่างนี้อันนี้ถือว่าเป็นโอกาส
อืม
อันเดียว
อืม
ที่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาถึงแม้ว่าบ้านติดกันก็ไม่คุยกันเนี่ยกลายมาต้องเป็นการจับมือกันและผมเชื่อนะผมทายเล่นๆไหมคุณวิชัย
เออ ครับ
ว่า อีกภายในไม่เกิน 3-5 ปีเนี่ย
เออ
รถไฟ Bullet Train เนี่ยจะไปวิ่งที่ เดลี
ว้าว
สู่บอมเบย์
ว้าว
เหมือนกับที่ในอินโดนีเซียวิ่งจากจาการ์ตาไปบันดุง
อืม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 
คือในโลกนี้มันไม่มีใครที่สามารถจะทำรถไฟความเร็วสูงได้ถูกเท่ากับจีนไม่มีเลยสักประเทศหนึ่ง
อินเดียจะยอมไหมความชาตินิยมของอินเดียบอกเฮ้ยเสียหายเว้ยจีนเอารถไฟจีนเข้ามาแต่จีนก็ต้องปรับมานะ เราสร้างให้อยู่แต่เรามา joint venture กันแล้วกันแล้วก็ชื่อก็คงไม่ใช่เรียกจีนอย่างเดียวมันต้องเป็น ชื่ออินเดียผสมกันด้วยเออ ก็เรียก ไม่ใช่ One road one belt one road นะมันต้องเป็นค่อยพอกันนะคุณ
เออใช่
วิกรมช่วยคิดให้ทั้งสองประเทศหน่อย
วันนี้
ว่า
ผมถ้าเป็นสีนะคุณวิชัย
เอออืม
ผมถ้าเป็นสีนะ
อืมอืม
ผมจะเอาใจ เนี่ยโมดียังไงรู้ไหม
อืมอืมอืม
หนึ่งเลยเนี่ยต้องชวน ลุงโมดีเนี่ย
อืม
ลุงดีเนี่ยนะมันนั่งจะเตะกันบนรถไฟความเร็วสูง400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เออ
ข้อหนึ่งนะ ชวนอีมากินข้าวเนี่ยภายในปีหน้านี่แหละ
อืม
แล้วก็กินจะเตะกันข้างบน
อืม
สองเนี่ยเฮียฉีบอกโอเค ลุง
อืม
ลือกับอัวเนี่ยมาร่วมกันผลิตรถไฟสำหรับอินเดียดีกว่าอัวจะไปตั้งโรงงานที่อินเดีย
อืม
และลือกับอัวจะมาหุ้นกันคนละครึ่งก็ได้อัวก็จะเอาเครื่องจักรไปผลิตที่นี่แล้วอัวก็จะใช้เหล็กลือนะผลิตอะไร
อืม
เช่นรางรถไฟเอ่ยเช่นตัวถัง
อืมอืม
ตัว body เอ่ยอะไรต่ออะไรไปผลิตที่อินเดีย
เออเว้ย
โอ้โหแล้วก็อินเดียบอกเอ้ยถ้าอย่างนี้มันก็ครึ่งเป็นของอัวนี่หว่า
ผมมองการเมืองอินเดียเนี่ยมันมีเรื่องศักดิ์ศรีประวัติศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวไง
อ๋อ เออเออเออ
แล้วก็การเมืองภายในฝ่ายค้านอินเดียนี่ไม่เบานะถ้า
อืม
โมดียอมสีจิ้นผิงเรื่องนี้เนี่ยโดนซัดเลยนะฝ่ายค้านคือใครราหุล
ขว้างรองเท้า
คานธีราหุลคานธี
เออ เออลาหุนลาหุน
พรรคคองเกรสยังคึกคักนะดังนั้นต้องโมดีต้องมีสูตรอะไรบางอย่างและจีนก็ต้องเข้าใจการเมืองของอินเดีย
เออใช่ถูกต้อง
ว่า เฮ้ยอย่าให้ I you เข้ามาแล้วอยู่ทำให้การเมืองภายใน I โดนนะฝ่ายค้านซัด
เออ
I เลือกตั้งคราวหน้า I เสียนะตรงนี้
เออเออเออ
คุณวิกรมก็ต้องเอาใจใส่โมดีซิว่าถ้าคุณวิกรมเป็นโมดีจะขอให้จีนเข้ามาอย่างไหนอย่างไรจึงจะ เท่ด้วยดีด้วยและ I ไม่เสียคะแนนด้วย
สามเรื่อง
อืม
เรื่องแรกเลยโรงงานต้องมาตั้ง
อืมอืม
ที่ประเทศอินเดีย
อืมอืม
สองหุ้นอินเดียเนี่ยในโรงงานนี้อาจจะเป็น60-40
อืมอืม
นี่เป็นโรงงานอินเดียไม่ใช่โรงงานจีน
อืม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 
อันที่สามเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้เกิด นะการผลิต
อืม
ที่ราคาถูกที่สุดซึ่งจีนจะต้องไม่เอากำไร
เออ
จีนอันเนี้ยทำไปแบบเท่าทุน แต่สิ่งที่จีนจะได้กำไรมาคือธุรกิจ
อืม
และความสัมพันธ์
อืม
ถ้าจีนทำได้อย่างนี้นะหรือ ลุงดีลุงดีลุงดีเอาไปเลย 60%
อืม
อัวเอาแค่40ก็ได้แล้วถ้าลุงดีแกเกิดยังบอกว่าไม่ได้ต้องเอา
อืม
70-30
อืม
เอาก็ 70-30 ก็ไม่เป็นไร ก็ยังดีกว่าจีนอยู่เปล่าๆไหมล่ะ
เออ เออ
จีนอยู่เปล่าๆแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปอีก
อืม
100 ปีมันก็ไม่ได้ดีอะไรกับจีนไง
อืมอืมอืม
ไม่กำไร แต่สิ่งที่จีนจะกำไรคืออะไรเอ่ย
อืมอืม
โอกาสธุรกิจ
อืมอืม
วันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าสินค้าจีนราคาถูกคุณภาพดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีไฟแนนซ์จากจีนเข้ามาเนี่ย
อืม อืมอืม
ตลาดอินเดียจะถูกจีนยึดหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
ใช่ไหมถ้าจีนมองอยู่อย่างนี้
อืม
ทำให้ฟรียังได้เลยใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันจะไปงอกอยู่ที่อื่นไง
อืมอืม ใช่
วันนี้จีนมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเกือบ4ล้านล้านเหรียญ
อืมอืม
เศษ 1/3ของโลก
อืม
โอ้วันนี้เอาเงินนะแช่ไว้ในคงคลังทำอะไรล่ะ
อืม
คุณวิชัย
อืม
เอาไปใช้กับอินเดีย
อืม
คุณวิชัยคิดว่าถ้าจีนทำตัวเป็นแบบซันตาคลอส
เออ
แล้วทำตัวแบบไม่กระโชกโคกฮาก
อืม
ยิ้มอย่างเดียว นะจะโดนไอ้อินเดียมันอะไรยังไงก็ยิ้มอย่างเดียวนะ
อืม
ยิ้มเสียต้นมีต้นทุนไหมคุณวิชัย
อืม
นะเฮียฉีเนี่ยอีจะต้องใส่ลักยิ้มเข้าไปสัก 2-3 จุดนะเพราะเฮียฉีอีแบบว่าอีหน้าแข้งขึมเพราะอีเครียดนะ
เครียด
เพราะอีดูงานอีดูแลงานในประเทศจีนเยอะมากอีก็เครียดเอาลักยิ้มนะเหมือนกับคุณสุวิชัยนี่มีลักยิ้มนะเวลาคุณสุวิชัยยิ้มเนี่ยเอาลักยิ้มอันนี้ไปแจกให้เฮียฉีเขาหน่อย
เออเออเออ
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วผมว่าถ้าหลอกเมีย
อืม
นะเจะเตะกันได้เนี่ย
เออ
โอ้ผมว่า อาณาจักรสองประเทศนี้ถ้ารวมกันเนี่ยนะคุณวิชัยปัจจุบันเนี่ย GDP ของเอเชียเนี่ย
อืม
โตกว่า GDP ของโลก
เออ
ตอนนี้เหลือ 4.5 ปกติแล้วจะ5ยืนพื้นเลยนะ 5% ยืนพื้นเลย
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้ถ้าเกิดว่าจีนกับอินเดียเนี่ยมันเกิด
อืม
นะจ่อเซ็งลีกันได้แล้วก็รวมกันได้เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกับที่รัสเซียรวมกับจีนตอนนี้
อืม
โอ้โหเขาเรียกว่าไร้อะไรไร้ตะเข็บใช่ไหม
เอา ไรตะเข็บ
คุณสุวิชัยคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นจีนอินเดียรัสเซียพื้นที่รวมกันเนี่ยรัสเซียมี17ล้านตารางกิโลเมตร
อืมอืม
จีนมี9ล้าน6แสนตารางกิโลเมตรอินเดียมีประมาณ6ล้านกว่า7ล้านตารางกิโลเมตรทั้งหมดนี้รวมกันแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่เข้าไปเนี่ยประมาณ30กว่าล้านตารางกิโลเมตร
อืม อืมอืม
โอ้โหนี่เฉพาะพื้นที่อย่างเดียวนะก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจ ของโลกเรื่องของที่ดิน
อืม
แล้วมันติดกันหมดเลยไงคุณวิชัย
อืม อืม
มันติดกันหมดเลยโอ้โหเนี่ยผมนะเห็นแล้วผมก็น้ำลายยืดเลยนะ
อืม ทำไมฮะ
สามประเทศนี้มันจะรวยมากคราวนี้คนไทยล่ะคุณวิชัยคนไทยอยู่ตรงกลางนี่แหละ
อืม
เราเนี่ยคบกับอินเดียมานะ800ปีคบกับจีนมา900ปี
อืมอืม
คบกับรัสเซียมาประมาณ130ปี
อืม
คุณวิชัยเคยเห็นเรา 3-4 ประเทศนี้มีปัญหา เลี้ยพระอะไรกันบ้างมีไหม
ไม่มี
ฉะนั้นคนไทยเนี่ยจะต้อง ทำไมทำตัวเป็นคนกลาง
อืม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 
มีรักยิ้ม มีรักยิ้ม
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ถืออะไรรู้ไหม
อืม
ถือเสี่ยงชุน กับแม่โขง
ฮะ
เอาไปให้พวกนี้เขาชนแก้วกัน เราต้องแสดงความเป็นกาวใจ
เออ
คุณวิชัย ทำไมเขาชอบคำว่าแม่สื่อเพราะว่าเราทำไมล่ะเราในประวัติศาสตร์เราคือแม่สื่อสามประเทศนี้อย่างเต็มสูบเลยนะวันนี้ถ้าเรามีผู้นำ ที่เป็นแม่สื่อได้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยนะมาจับมือกันแล้วแหนบเนียบหนีบเอาประเทศไทยเข้าไปด้วย คุณวิชัยคิดว่าดีไหมอย่างนี้
แน่นอน สันติภาพจะเกิดและโลกก็จะเป็นโลกที่อยู่ดังสงบสุขได้แต่ว่า มันจะเกิดขึ้นจริงไหมนั่นเป็นความฝันที่เราอยากเห็นใช่ไหม
ไม่เสียตังค์เนี่ยมาเราฝันกันแค่คุยกันแค่โม้กันแค่ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยโอ้โหออกมาเป็นภาพอยู่ในแบนแบบก้อนเมฆอยู่ในท้องฟ้าเลยเห็นไหม
ไม่ได้ เออใช่
เออวันนี้เนี่ยมันออกมาเป็นรูป แล้ว
อืม
ถามว่ามันมีอะไรไม่ดีมั่งผมถามคุณวิชัยว่า
อืม
3 บวก 1อย่างกับที่เราคุยกันเนี่ยนะ
อืม อืม
มันมีอะไรเสียหายมั่ง
อืมไม่มีอะไรเสียหาย
คุณสุวิชัยคิดว่าตะวันตกนี่เสียวไหมนอนหลับแล้วเสียวไหมฝันเสียวนี่เขาเรียกว่าฝันร้ายเลยไม่ใช่ฝันเสียวนะ
เดี๋ยว วันนี้คุณวิกรมนี่ช่วยแก้ปัญหาโลกเลยนะบอกว่าถ้าสีจิ้นผิงกับ นรินทราโมดีเนี่ยจับมือกันจริงๆแล้วก็ร่วมมือกันสองใหญ่เอเชียนี้
อืมอืม
จะเป็นการขับเคลื่อนที่มีพลังมหาศาล จะทำให้ความขัดแย้งระดับโลกนั้นเปลี่ยนโฉมหน้าไป เอเชียก็จะมีพลังต่อรองสูงขึ้น และตะวันตกก็ต้องฟังเอเชียมากขึ้น
ครับ
และก็แน่นอนว่าต้องไม่นำไปสู่สงครามนะเพราะว่า
ครับ
ผมได้ยิน โมดีไปบอกกับปูตินเหมือนกันนะบอก
โอ้
อินเดียพร้อมจะเป็นสะพานเชื่อม
เออเออเออ
ยุติสงครามยูเครนนะ
ใช่ใช่
และสีจิ้นผิงก็พูดในที่ประชุมสุดยอดบริกส์เหมือนกัน ว่าจีนก็จับมือกับเพื่อนหลายประเทศ
เออ อืม
เพื่อจะตั้งเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Friends of Peace มิตรแห่งสันติภาพ
อืม เออ
เพื่อช่วยกันยุติสงครามยูเครนเหมือนกัน
โอ้ โอ้
จากนั้นผมว่าทั้งสีจิ้นผิงทั้งปูตินเนี่ยไอ้ทั้งโมดีเนี่ยกดดันปูตินไปในตัวนะพูดนิ่มๆแต่ว่าใครๆจะบอกว่าเฮ้ยเฮียปูตินเอาไงจบได้แล้วนะ
เออเออ
จบได้แล้วนะนะโอ้อย่างนี้ไม่ไหวนะรบกันต่อไปอย่างเงี้ย
เออเออ
ผมว่า
ใช่
ผมว่าซุบซิบกันระหว่างสีจิ้นผิงกับโมดีมีเรื่องนี้เรื่องหนึ่งที่
เออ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 ใช่ต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
ตรงกัน นะ เฮ้ยเราสองคนพูดในที่ประชุม ประเภทนิ่มๆอ่ะไม่ต้องไปพูดไปว่าให้ปูตินเจ้าภาพเขาลำบากใจ
เออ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  เออ เออใช่
แต่ว่าเราก็ต้องวางตัวว่าเราถอยออกจากสงครามนะ
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเลยเป็นอย่างยิ่งเราต้องหาโอกาสมาคุยกัน อีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะ
ครับ ครับ ผม
Yes sir ครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ